เออไม่ดีไม่ดีทุกอย่างไม่ต้องตอบ ไม่ดีทุกอย่าง
ไปเถอะเปลี่ยน topic <laughs>
น่ารัก แต่ผมดูไอ้คลิป YouTube นะเขาบอกเจมีไนน์บอกโฟร์ทชอบกินผักใช่ไหมแล้วทางโฟร์ทก็บอกว่าเจมีไนน์ชอบกินนะมันฝรั่งอะไรสักอย่างป่ะ
ใช่ครับชอบกินมันฝรั่งทอดกรอบ
ใช่เนี่ยวันนี้เห็นแฟนคลับทำซองมันฝรั่งมาใครทำมาฮะ
เฮ้ยผมนะ
ยกมือฮะยกมือฮะแล้วก็เขียนว่าเจมีไนน์ใช่ไหม
นี่โอ้ยมันได้นะติดแบรนด์
ไม่แค่จะบอกว่าเลออเดิร์ฟแต่ว่า love all day
โอ้ อะไรวะ โอ้สุดยอดเลย
ใช่ไม่เชื่อไปดูซองผมไม่บอกนะแบรนด์อะไรผมไม่บอกแบรนด์อะไรผมพูดไปแล้วไงแต่ผมไม่บอกนะ
ใช่ใช่แต่ว่า
นะฮะ
มีแบบเจมีไนน์โอ้โห
ใช่มี
สุดยอดมากคุณทำได้ยังไง
โลโก้เจมีไนน์คุณสุดมากคุณสุดมากคุณทำการบ้าน
คารวะครับ
ของเราจริงๆนะสุดยอดจริงนะก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้สองคนแบบประทับใจ
ครับใช่
ใช่ไหมครับมีจุดไหนอีกบ้างฮะที่ทำให้รู้สึกว่าแบบคนนี้แหละคือแบบเป็น partner เราที่ดีต่อเรา
ก็นี่แหละครับคอยเวลา ที่จะ ทำอะไรที่ผมไม่มั่นใจเขาก็จะคอยให้กำลังใจบอกว่าเออทำได้